อากาศจังหน่อย บ่บ่หนาวคือจังเมื่อวานเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนนี่เป็นเย็นๆอยู่ สวัสดีคุณอำพรสวัสดีครับ มันมาเด้อสองขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องบิ๊กครับสวัสดีครับน้องโบสวัสดีพี่แพทนะครับพี่แพทตี้ <laughs> สวัสดีโบชนะเสนีแมนตะวันมันอยู่สระแก้วครับนี่มันหมานเด้อของคุณแม่ไก่นะครับ รอบเดือกลับวังเวียนมาหอดพรุ่งนี้เจอกันพี่แพรวไปเจอกันหมอชิดกับมืออื่น หมอชิดเสร็จ ไปอีสานลำเพลินต่อครับตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งอยู่ที่อีสานร้านอีสานอาหารอีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ มินิคอนเสิร์ตต่ออีกก่อนที่กลับสารคามพี่น้องสู่ชีวิตแห้ง ไปอีสานลำเพลินแล้วก็กลับสารคามไปเรียนอยู่ขามเลี่ยงครับ ยิ้มรอหน่อยค่ะพะนะยิ้มรอแบบไรเนาะ นี่จะสิรับ เสียดายเนาะกทมคิวหน่อย <laughs> กทม มีมือเดียวมืออื่นนี่ครับแล้วมืออื่นก็ลงกลับอีสาน โอ้ กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละแฟนหมดชีวิต เหตุเอาได้ มาแค่ความว่างเปล่า ยี่สิบแปดร้อยเอ็ดทวัดบุรีใช่ไหมคะตุลาคม แม่นบ่วะ ผมก็จำบ่ได้ครับ สวัสดีพี่เอกสวัสดีคุณแม่นะครับ มืออื่นมืออื่นแม่ มืออื่นพอกันหมอชิดสอง นั่งเลยคือหมอชิดสองร้องให้ตาแดงรอแฟนเป็นแฟบ อุ้ย สวัสดีพี่หนุ่ยครับ เจอกันค่ะครับเนี่ย เพชรศิรัตน์อยากง่วงนอนจะได้เลย สวัสดีพี่สายลมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาแล้วมาแล้ว ทักทายทุกท่านนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับ
สิร้องเพลงแข่งหยังข้าก็
วันนี้แต่งหน้าหล่อแม่นบอกครับ พระเอกโบผอมลงมากหล่อขึ้นขอบคุณครับสวัสดีแม่เนาครับผม อุ้ย ขอบคุณดาวจากพี่สายลมหนึ่งร้อยดวงด้วยนะครับ มาแล้วขอบคุณดาวแหกหมานวันนี้หนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ วันชนะรอวันชนะรอขึ้นมานะครับรอก็ขอบคุณครับผม ง่วงนอนในพี่น้องเดี๋ยวนี้ ว่าจะพากันอ่าเลิกมื้อนี้เลิกตีสามพอตีสามกับตีสี่แหละพี่น้อง แล้วก็ไปนอนที่กทม เพราะว่ามื้อเขาเรียนอยู่หมอชิตขอให้ได้เพิ่มอีกพันดวงสาธุ ถ่ายอยู่เด้อ <laughs> ถ่ายอยู่เด้อผู้ใดสิยิ่งตรงกันยิ่งใดนะครับ สวัสดีครับคนรอแม่สวัสดีแม่นีนะครับรอกำลังใจยิงตรงอยู่นะครับ กำลังใจยังว่างอยู่เด้อมื้อนี้ รับไม่อั้น สวัสดีมันมานะฟังได้ลูกของคุณนะครับ พรุ่งนี้เจอกันปังปอนเจอกันครับหมอชิดสอง เล่นตะวินได้มืออื่นอ่ะ เสร็จหมอชิดเสร็จพวกเราก็ไปต่อที่ร้านอาหารอีสานลำเพลินต่อครับสวัสดีพี่บอยครับพี่บอยมาบอหมอชิดมืออื่น มันไหมอารันอารันยังเลยครับ ยังแฟนเป่าอยู่เลยวันนี้ มามายิงพระเอกรับไม่อั้น <laughs> มาได้บทสิยิงกับยิงบ่อั้นนะครับ <laughs> สวัสดีเล่นที่ไหนครับวันนี้เล่นที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ แต่งหน้ายังไม่เสร็จแล้วครับอันนี้แล้วคอนเสิร์ตแล้วครับลงคอนเสิร์ตค่อยแต่งค่อยแต่งเพิ่ม ตอนนั้น อ่าล่ำล่ำเรืองแต่งอีกทีนึงครับ อยากไปแต่ต้องทำงาน กินกาแฟหนึ่งม่วงกินมาแล้วแก้วหนึ่งยังง่วงคือเก่าอยู่ครับ โอชลาแฟมิลี่สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะครับอัน มันหมานเด้อขอบคุณครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ก่อนพี่น้องสักหน่อยก่อน ได้บักแตงโมมาแต่ว่าอัน อีน้ามาว่างันมากัดไปแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เอาเพียงก็จะขึ้นแล้ววันนี้ สวัสดีพี่ตุ้ยนะครับ สวัสดีจ้าแม่เบิ่งแฟนนางมาซา เมื่อก่อนพี่น้ำมาหันกระไดสวัสดีคุณนิตยานะครับ มาทักทายจะเข้าพี่น้องเดี๋ยวเจ้าน้อยเพียงลิขสิทธิ์โบยานมันหนึ่งเพจปิว ตอนนี้ต้องทนุถนอมเพจนะครับ ทักทายรอบเด็กพี่น้องเฮา สวัสดีคุณดวงปีนะครับ <laughs> บ่แม่นครับมันมันเป็นอันแตงโมกับบ่บ่ได้มักแห้งแต่ว่าไม่ได้ว่ากินได้อยู่แต่ว่ามื้อนั้นมันเป็นเรื่องที่พี่น้ำมาเฮ็ดแตงโมโบกวมก็เลยได้เว้าถึงฮอดมื้อนี้ตามมาแจ้งคือเก่าขอบคุณครับ ง่วงก็งีบแป๊บนึงงีบบ่ได้แม่เพราะมันต้องขึ้นแสดงอีกสวัสดีลูกโบแม่ปื้มพรุ่งนี้เจอกันนะครับ มาบ่แม่มื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ ต้องมาก็สิได้แต่งหน้ายาวแล้วก็ ขึ้นลำสอดแจ้งโอ้บ่สอดแจ้งมื้อนี้บ่สอดครับขึ้นลำต่อเลยมันก็เลยบ่มีเวลาได้งีบ